รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันทรวิชัย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสังวาลย์ สุวรรณโสภา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโกสุมพิสัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอโกสุมพิสัย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกันทรวิชัย การเรียนรู้ตลอดชีวิต ดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรวิชัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านปุ๊บรับปั๊บ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรวิชัย ดำเนินการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ในเขตบริการทั้ง 10 ตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด Grab Delivery หนังสือสั่งได้ ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลโคกพระ โครงการเปิดบ้านวิชาการเพิ่มพูนความรู้ สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต Open House ในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประกวดนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ห้องสมุด AR การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพนักจัดการความรู้มืออาชีพ โดยมีนางสาวประภาพร สุพรรณ รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประธานในพิธีเปิดปิดการอบรม ณ ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมโครงการเชิงปฏิบัติการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต และความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้าน ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนางชนกพร จุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.จังหวัดมหาสารคาม เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ทั้ง 3 ระดับ ได้รับการนิเทศติดตาม ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจการดำเนินการจัดสอบ โดยนางชนกพร จุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.จังหวัดมหาสารคาม พร้อมคณะ ณ สนามสอบโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคม และโรงเรียนกันทรวิชัย งานตามนโยบาย งานภาคีเครือข่าย และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ดำเนินการประชุมผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงาน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ประจำเดือนมีนาคม 2567 โดยมีนางชนกพร จุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมโครงการเปิดบ้านวิชาการเพิ่มพูนความรู้ สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต Open House ในวันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเข้าร่วมการประกวดกิจกรรม 4 กิจกรรมดังนี้ 1. โครงการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 ระดับ 2. นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุด AR 3. การคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัด และการคัดเลือกศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ OOCC 4. การประกวดคลิปวิดีโอเรื่องเว็บพนันออนไลน์ภัยร้ายทางสังคม โดยมีนายกนก ศรีวิชัยนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบความถูกต้องของกระดาษคำตอบการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของกระดาษคำตอบที่มีการทดสอบโดยสถานศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยมีนายชนัญญู ธนวลรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน ณ ห้องสมุดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 รอบการประเมินครั้งที่ 1 วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 โดยมีนางชนกพร จุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานกรรมการ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ดำเนินการประชุมครูและบุคลากรสกร.อำเภอกันทรวิชัย ประจำเดือนมีนาคม เพื่อปรึกษาหารือข้อราชการและมอบแนวทางการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมต่างๆ ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เข้ารับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด สำนักงานสกร.จังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ 2567 ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน และบรรณารักษ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การปฏิบัติงานประกอบพิจารณาต่อสัญญาจ้าง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันทรวิชัย ขอขอบพระคุณค่ะ